นะ ไป3 โมงเกาหลีนะคะ3 โมงเกาหลี โอ้โห บ้านเมืองเพิ่นก็เป็นจั่งซี้ล่ะค่ะ นู่น <laughs> รถพี่สาวนะคะกำลังตามมานะคะ พี่สาวกำลังตามมาติดๆนี่เราจะขึ้นไปนี่ ตรงนี้มาบ่อยมากนะคะ มันร้อนอากาศร้อนก็จะไปนั่ง ให้อาหารปลานะคะ ชิวๆนิดนึง โอ้บรรยากาศตรงนี้ที่เคยพามาดูซากุระบนเขานะคะ ตรงนี้แหละเห็นไหม ช่วงที่ซากุระออก โอ้เย็นดีขนาดเลย มองไม่เห็นเลย โอ้วัดตะ <laughs> โอ้ตาราวัตโซ ค่ะตรงนี้ก็จะเป็นข้างหน้าก็จะเป็น อะไรนะเขาเรียกพิพิธภัณฑ์ พิพิธภัณฑ์ <laughs> พูดผิด พิพิธภัณฑ์ที่พิพิธภัณฑ์อะไรนี่แหละเขาเรียกพิพิธภัณฑ์โอ๊ยลืมแล้ว ตรงนี้ก็จะมีร้านกาแฟนะคะ เหมือนบ้านเราเลยเนาะ เห็นไหมที่เป็นซุ้มเนี่ย บรรยากาศก็ดีนะคะ ข้างบนเห็นไหม นี่ฝั่งนี้จะเป็นพิพิธภัณฑ์นะคะ พิพิธภัณฑ์ คุณแม่ก็เคยมาครั้งหนึ่งพิพิธภัณฑ์พวกแมลงพวกไดโนเสาร์อะไรนะคะ ตรงนี้ นี่นะคะ ถึงแล้วตรงนี้ จากบ้านคุณแม่มาประมาณ 6 นาที นี่เห็นไหมคะ6 นาที แม่บรรยากาศตรงนี้มาบ่อยมาก มันอยู่ใกล้ ไปไกลก็มันร้อนนะคะ มาแถวบ้านนี่แหละ นั่งแถวบ้านก็โอเค มีที่จอดรถเปล่า มีห้องน้ำด้วยนะคะเนี่ย 주차장 있나 없나 몰라요 นี่นะคะ เห็นไหมป้ายบอก เนี่ย ตรงนี้มีดาราเกาหลีนะคะ รายการเกาหลีรายการดังนะคะ ของเกาหลีรายการดังนะคะ มาถ่ายด้วยนะคะ ถ่ายรายการที่นี่ด้วย นี่นะคะจะให้ดูบรรยากาศข้างบน อาจารย์ พากันกินข้าวแล้วติ밥 먹었어요? 밥 먹었어? ซื้อขนมปังกับอันนั้นให้ปลา มาหลายเทื่อแล้วนี่
โอ้มาจักหน่อยพอดีมันห่อนเนาะ ห่อนพวกแม่แดดพวกนั้นน่ะ
แม่เออนั่นละเอ้ยดารา เออ ดาราเกาหลีเขามาเล่นโตนน้ำอยู่นี่ เห็นไหม เขาเฮ็ดเป็นอันไหนเห็นบ่ให้ดารามาตัวนี้มันบ่มีหรอก อันนี้เกาะคำชะโนดลอยได้เลย <laughs> เกาะลอยได้ เดี๋ยวเอาน้ำเด็กหน่อยนี่ดิ
เป็นไงแบบคือเรื่อง
이거 봐봐 봐
จักบาท5,000บ่
นั่นน่ะเห็นบ่ มีคนดูอยู่หั่น 먹고 싶어? <laughs> มาบ่ ว้าวพาเด็กๆมาให้อาหารปลานะคะ ใครจะมาตรงนี้ก็มาเที่ยวได้ อันนี้คุณแม่มาบ่อยมาก นะคะ เด็กก็ให้อาหารปลาอยู่ <laughs> 우빈 그렇지 조심해. 와. 해나 엄마 좀 줘봐. 주세요. 우빈아 떨어졌어. 봐봐. 여기 있다 물고기 있다. 엄청 크네. 와. 와, 먹자, 빨리 먹자. 많이 먹어라.
아니, 저걸 어떻게 먹으라고.
어?
เขาจะไปอยู่
한대. 한대, 한대, 나
แม่ถ่ายกันบ่
มามา
ตอนตกแตก
ก็ตกแตก
ป่าตัวใหญ่เลยวะ ป้าปากกามันก็มาแบ่งใส่หำ
เป็นตะเภา <laughs> มาหาอ่านกินปลาบัดเห็นไหมเห็นไหม มาแล้วหัน <laughs> มาหน้าใส่ มาหน้าก็พอแล้ว มาพี่สาว มาให้อาหารปลา <laughs>
อันละพัน
อันละพันแต่ว่าขนมปังอัน2,000หรือ3,000เนี่ย เห็นไหมคะ เบิดแล้วหาแล้วคือกินเร็วแท้
กินแล้วอันหน่อยนะฮัมฮัม เอ้า
พี่โซ
โดดไปสั่นวะ
บัวมันยานอีหยังวะอยู่นี่ฝั่งนู้นก็มีด้วย
เป็นตัวหน่อย
เมืองใหญ่ตาที่อ่อน วู้ย คนน่ะมันตื่นอหย่าง
โดดใส่กัน
เห็นไหมด้วย เห็นไหมคะนี่ก็มีเครื่องวัดไข้ เจลล้างมือนะคะเครื่องวัดไข้อย่างดี มีเกาะลอยได้ด้วยร้านกำนายเห็นยัง อูวินชูจิแม่เอ้ยจับมันเด้อ
อันนั้นว่าแล้ว
ชาบะจิมา
그거 없어.
เห็นไหมมันลอยได้เกาะลอยได้ ตรงนี้เห็นไหมคะ อันนี้ฝั่งนี้นะคะก็จะเป็นเรือเป็ด บรรยากาศดีมากฝั่งตรงนู้นตึกตรงนู้นก็จะเป็นที่กินกาแฟนะคะ กินกาแฟแล้วก็ ขนมปัง นั่งชิลๆดูบรรยากาศนะคะเห็นไหมเรือเป็ด นี่นะคะมีที่นั่งด้วย แล้วก็มี อะไรเนี่ยขนมปังข้าวตอกแตก <laughs> เออ มีที่นั่ง คำพุ่นน่ะ เห็นไหมเป็ด เห็นไหมคะนี่มีรายการดารามา ฮะ ขี่ เป็ด <laughs> บ่ายข้างเป็ด คุณนะข้าเจ้ามาเล่นนะคะตรงนี้ เป็ดน้อย เป็ดน้อย เราจะไปขี่เรือกันแล้วนะคะใส่เรียบร้อยแล้ว โอ้ยอยู่นี่ก็มีโอ้เขาให้แม่ถอดนี่เขาสิไปซัก เจ้าจะไปก่อนปะ
เออแล้วไปก่อนเลย
둘이 먼저 가. 이모하고 삼촌하고. 이모 해봐. เห็นไหมคะตรงนั้น เอตา มาแล้วนะคะกำลังให้อาหารปลานู่นพี่สาวอยู่ตรงนู้น ว้าว온다 오비나.
대박 물고기.
이봐봐.
우이도.
เห็นไหมคะ บรรยากาศก็ดีมากว้าวยังไงบนโคเค โอ้เห็นไหมคะจะให้ดูบรรยากาศข้างหลัง
저기도
ว้าว예쁘다
저기 이모 타고 있.
이모 타고 있어. ค่ะเป็ดเรือปั่นเรือถีบนะคะ บรรยากาศดีมากเห็นไหม โอ้มีให้อาหารปลาด้วยนะคะ แล้วบรรยากาศก็ดี ตรงนี้เขาก็มีป้องกันดีนะคะ ถ้าไม่ใส่แมสนะคะ ก็เข้าไม่ได้ แล้วก็ต้องล้างมือนะคะ แล้วก็ต้องจดชื่อลงเบอร์โทรไว้ใครจะมาก็ป้องกันได้ดีนะคะ เห็นไหมข้างๆตรงนี้ โอ้บรรยากาศดีมากค่ะ เห็นไหมคะ ตรงนี้ก็จะเป็นมันลอยได้นะคะเนี่ยเหมือนอยู่คำชะโนดเลย ใครที่ดูคลิปคุณแม่นะคะ ก็จะลงที่อยู่ไว้ให้ใต้คลิปนะคะ ก็เห็นคนมาเที่ยวบ่อยนะคะ หลังจากที่คุณแม่ลงคลิปไป 2-3 คลิปที่มาตรงนี้นะคะ ก็มีคนมาเที่ยวตามที่อยู่ที่คุณแม่ลงให้นะคะ ก็มาเที่ยวเยอะเหมือนกันนะคะ เห็นไหมคะว้าวข้างหน้า이모 어디갔어? ไหมเนี่ยเหมือนมีอะไรกำลังมุ่งหน้ามาหาเราเฮ้ยมันมาแล้วเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมหายไปนะคะอู้น่ากลัวมากนั่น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 มาแล้ว ที่ไหนได้เป็นปลาถ้าเกิดมันเป็นตัวอะไรขึ้นมาโอ้ตื่นเต้นนะคะเห็นไหมเป็ดมาบ่อยมากนะคะตรงนี้ ก็เป็นช่วงเวลาที่มันอากาศร้อนนะคะ ก็พาเด็กๆมาปั่นเรือนะคะ ก็มาพักผ่อนนะคะ ช่วงตอนนี้ก็เป็น 3 โมงเย็น 4 โมงเย็นเกาหลีนะคะ ก็ถือว่าโอ้บรรยากาศดีอยู่ แต่ว่าแดดร้อนเหมือนกันนะคะ เหมือนอยู่ประเทศไทยเลย
여기도 오네.
ใครอยากมานะคะ คุณแม่ก็จะลงที่อยู่ไว้ให้ด้านล่างเหมือนเดิมนะคะ อยู่ตรงนี้ก็คือช่องจู้นะคะแถวบ้านที่คุณแม่อยู่เนี่ยค่ะ มันใกล้ก็เลยพาเด็กๆมา ถ้าเกิดมันไกลเราก็จะนั่งรถไปไกลมันก็จะร้อนอีกนะคะ ก็พาเด็กๆมาเที่ยวแถวนี้แหละค่ะ แล้วก็
저기도 오네.
คนก็ไม่เยอะด้วยนะคะแล้วก็มีป้องกันได้ดีด้วย มีวัดไข้ มีลงชื่อ มีจดเบอร์โทรนะคะ ก่อนที่จะเข้ามาตรงนี้นะคะ ก็ถือว่าโอเคนะคะ แล้วก็มีแอลกอฮอล์ในทุกๆจุดนะคะ ไว้ล้างมือนะคะ ก็ดี ใครสนใจอยากมาก็มาได้นะคะ <laughs> ว้าดูนี่엄청 많아. 와, 많아, 많아. 와, 일로 와, 따라와. 닦아줘.
나 물고기 잡을래.
얼른 와, 따라와. <laughs>
엄마, 우리 따라와.
응.
신기해, 저 따라오나 봐.
우와, 어디가 우리 따라왔니? 우와.
우리 어디 갔는지 궁금해.
음.
오이 지금 배 들어가.
오, บรรยากาศดีมากนะคะ여기
너무 멀린데?
บรรยากาศดีมาก
이동이동.
우와. 아직 따라와. 밥 없다. 까까 없어, 예린아.
여기 까까 있다.
까까 없어, 없어.
앉았어.
어우, 냠, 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 yummy, yummy. Yummy, yummy. 와, 우빈아, 봤어, 그치?
오.
우와, 엄청 크다.
아, 물고기 잡고 있고.
어떻게 잡아? 봐봐, 손에. 우와. 우와. 간다. 우빈이 무섭다. 그치?
무겁게 모여?
응, 깨물어. 손이 칵 깨물어. 어떡해. <laughs>
무서워, 무서워.
아직 따라오네.
엄마, 물고기 소염 있어.
이리 와, 이리 와. 이리 와, 이리 와, 이리 와, 이리 와.
엄마, 지금 뭐 하는 거야?
<laughs> 빨리 와, 빨리 와. 빨리 와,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  빨리
엄마, 지금 뭐 하는 거야?
와. บรรยากาศก็ดีนะคะ ก็มีที่นั่งกิน แล้วก็มีร้านขายของ ขายเครื่องดื่มนะคะ ขายพวกต๊อกบกกี พวกอะไรก็มีนะคะ ตรงนี้นะคะ เห็นไหม ฝั่งข้างๆก็จะมีที่เดินเล่น แล้วก็มีที่นั่งเล่นตรงนู้นนะคะ ร้านกาแฟใหญ่นะคะ ตรงนู้น
나는 손이 너무 작아서 바다에 손이 안 닿는다.
우와. 어우, 대박. <laughs> เปิดหน้ากากไม่ได้นานเพราะว่ามีโรคภัยนะคะ เราต้องปิดพูดกัน เราต้องปิดหน้ากากพูด อีโมตามมาแล้ว อีโมเห็นไหม เดี๋ยวให้ดู มาแล้ว <laughs> บรรยากาศกำลังดีเราจะกลับบ้านกันแล้วนะคะ มันมอนี่เกาะลอยได้
ก็เลย
เห็นบอกมันลอยลอยออกไปแล้วนะ
เออเออเออ
<laughs>
เอาเขาเฮ็ดเสือกเหมือนไว้อยู่นี่
เสือกดึงบ่ให้มันออกไกลๆ
เออ เออ
นะเราจะกลับบ้านกันแล้วนะคะเดี๋ยวค่อยมาเที่ยวใหม่แต่ว่าถ้าตอนกลางคืนมันจะสวยมาก เรากลับบ้านกันแล้วนะคะ ค่ะเราจะกลับบ้านกันแล้วนะคะเดี๋ยวเรา มาเจอกันใหม่ในอีกคลิปหน้านะคะมาเอาผัก <laughs> เอาผักมาให้พี่สาว เรามาตามผัก เอาไว้ใส่ล่ะ
ท่านไปเขาน้ำเดี๋ยวมาทุ่ม
เราก็กลับมาจากไป ปั่นเรือมาแล้วนะคะกับพี่สาวนะคะเดี๋ยวก็ คลิปต่อไปนะคะคุณแม่จะพาไปไหนนะคะวันนี้ก็อากาศร้อนนะคะถ้าเกิดไปไกลก็มันจะเหนื่อยแล้วก็ร้อนด้วยนะคะคุณแม่ก็พาเด็กๆมาแถวๆบ้านนี่แหละค่ะนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามให้คุณแม่ด้วยเด้อนะคะถ้าใครอยากมานะคะคุณแม่ก็จะลงที่อยู่ไว้ด้านล่างนะคะไว้เจอกันใหม่นะคะ다음에또만나요 안녕มาแล้วนะคะมาถึงตรงนี้ ตรงนี้นะคะเดี๋ยวเราจะไปถ่ายรูปกัน ตรงนี้เรามาบ่อยแล้วนะคะ เห็นไหม ตรงนี้ก็จะเป็นอนุสาวรีย์นะคะที่ ประเทศเกาหลีใต้ชนะนะคะสงคราม กับญี่ปุ่นนะคะตรงนี้นะคะ ทางนี้สวย เห็นไหมคะโอ้สวยมาก ที่สวยนะคะเห็นไหม คุณแม่ก็ไม่รู้รายละเอียดเท่าไหร่นะคะแต่ว่าก็รู้แค่ว่าเป็น อนุสาวรีย์ที่ทำขึ้นมาไว้เพื่อ เกาหลีใต้นะคะชนะสงครามจาก ญี่ปุ่นนะคะ นี่นะคะว้าวสวยมากเลย นี่นะคะ นกก็จะตายไว้อยู่นะคะตรงนี้ สวยมากเลย ตอนนี้4 โมงเย็นเกาหลี นี่ค่ะคุณแม่ก็จะขอตัวลากลับบ้านไปก่อนนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะตอนแรกว่าจะกลับบ้านไปแล้วนะคะแล้วก็เลยแวะมาตรงนี้นะคะเพราะว่ามันใกล้กันเนาะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยเด้อ บ๊ายบาย다음에또만나요โอ้สวยมากเลยต้นไม้เห็นไหมคะ สังเกตดูต้นสนข้างบนนะคะสวยมาก ทั้งต้นสนข้างหลัง ว้าวสวยมากเลย เห็นไหม เห็นไหมคะยาวไปข้างหลัง สวยมาก